ครับ
ก็คือเดินทางไปใช้สิทธิ์ที่ที่มันควรจะได้รับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเผื่อว่ามีใครที่
อืม
ประสบเรื่องราวคล้ายๆกัน แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาได้รับสิทธิ์นี้ เราก็อยากจะเป็นตัวอย่างให้กับว่าคนที่เขาได้ได้ไปใช้สิทธิ์ตรงนี้ครับ ไม่อยากให้เสียสิทธิ์ไปก็ก็
ได้ค่าชดเชยไปเท่าไหร่ ใช่ถูกขอ
ก็เห็นเห็นผ่านๆก็ติดตามก็เป็นกำลังใจให้อยู่เพราะว่าอะไรที่มันมันมันมีความสุขอะเราก็ต้องยินดีกับเขาอยู่แล้ว
ถูกขอแต่งงาน อืม
หลักๆก็ลุยหน้าทำงานต่อ แล้วก็มีเวลาให้กับครอบครัวอยู่เต็มที่ เพราะว่าตอนที่เราเดือดร้อนเนี่ยก็มีแต่ครอบครัวที่เขาดูแลเรา เราก็เลยอยากจะใช้เวลาทุกวันเนี่ยให้อยู่กับเขาให้มากที่สุด
พอถามที่เราช่วยเหลือคนอื่นแล้วเราไปยื่นเรื่องขอเยียวยามาเป็นยังไงบ้างครับความคืบหน้า
ครับ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ไปที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์พบกับท่านธนกิจ
ครับ
ก็คือเดินทางไปใช้สิทธิ์ที่ที่มันควรจะได้รับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเผื่อว่ามีใครที่
อืม
ประสบเรื่องราวคล้ายๆกัน แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาได้รับสิทธิ์นี้ เราก็อยากจะเป็นตัวอย่างให้กับว่าคนที่เขาได้ได้ไปใช้สิทธิ์ตรงนี้ครับ ไม่อยากให้เสียสิทธิ์ไป
ได้ค่าชดเชยไปเท่าไหร่ครับ
มันแบ่งเป็นสองส่วนครับ ค่าคุมขังประมาณวันละห้าร้อย
อืม
แล้วก็ค่าสูญเสียทำมาหาได้ประมาณวันละสามร้อยหกสิบสามบาท ก็ตกประมาณวันละแปดร้อยกว่าบาท
อืม เป็นยังไงบ้างครับความคืบหน้าเราน่าจะแบบ
ตอนนี้ยื่น
ได้รับผลตอบแทนกลับมาไหม
ยื่นเอกสารทั้งหมด เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวต้องเข้าทางคณะประชุมของคณะกรรมการ
ครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะรายงานผลกลับมา
ต้องมีส่งหลักฐานส่งอะไรหรือว่าแบบมันมีอยู่แล้วเนาะเรียบร้อย
เรียบร้อยหมดแล้วใช่ใช่ก็เป็นพวกคำพิพากษาของทุกชั้นศาล แล้วก็พวกเอกสารทางคดีอะไรเงี้ยครับ
อืมอันนี้ถือว่าก็อยากให้เป็นตัวอย่างเพราะว่าเราก็ประสบปัญหามา
ใช่ แล้วจริงๆมันมีระยะเวลาแค่ภายในหนึ่งปี
อืม เออ
ตั้งแต่ว่าเราเรามีคำสั่งศาลเนี่ยก็คือว่าอยากใครเนี่ยที่ที่คิดว่าอยู่คล้ายๆกันเนี่ยให้ไปใช้สิทธิ์ดีกว่า เพราะว่าทางทางกฎหมายเขาเขาให้อำนาจในเรื่องนี้อยู่แล้ว
แล้วมีเคสนี้มาปรึกษาพี่เบนเยอะไหม
ครับ ก็มีบ้างมีบ้างครับ แต่ส่วนมากที่ทักมาบ่อยๆ ก็จะเป็นเรื่องแบบ มีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลปรึกษาคดีอย่างเงี้ยครับ
ในฐานะที่เราเจอมากับตัวเองเนี่ย
ครับ
จำนวนเงินประมาณนี้ที่เป็นมองว่าไง
จริงๆมันมันไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มเลยได้เท่าไหร่ก็ไม่คุ้ม เพราะว่าเวลาที่มันมันเสียไปมันย้อนเวลาไปไม่ได้มันสูญเสียไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ
ครับ
แต่อย่างน้อยก็เราก็ใช้สิทธิ์ที่เราควรจะได้รับ
แต่ถ้ามีโอกาสหรือว่ากฎหมายอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงได้ก็น่าจะดี
ก็ดีครับก็ดีครับ
เออ
ถ้าเกิดว่าเราก็อาจจะเป็นเป็นตัวแทนกระบอกเสียงให้กับทางผู้ใหญ่หรือที่ผู้มีอำนาจเนี่ยเขาได้มามาเห็นถึงว่าจากการที่เราไปประสบมาจริงๆเนี่ยมันพบเจอปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็เรียกว่าวันนี้ทำอะไรได้ก็ลองทำดู
ใช่ใช่ใช่
เออเผื่อวันหน้ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ที่แบบเป็นทางการกว่านี้
ใช่ใช่ครับ
แต่เรื่องคดีพี่เบนไม่มีอะไรแล้วเนอะที่ต้องไปเคลียร์หรืออะไรมีแค่อันนี้อันเดียว
จบสิ้นหมดแล้วจบสิ้นหมดแล้ว คือว่า หลายๆคนที่มีคดีความมาหรือว่าเป็นผู้ต้องขังมาเขาไม่ได้อยากจะออกมาพูดอะไรตรงนี้เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่อยากจะให้สื่อรับรู้ว่าเขาประสบอะไรมา
อืม
แต่ในวันนี้ผมในฐานะที่ที่เรื่องราวมันจบแล้วอ่ะก็อยากจะมามาพูดแทนหลายๆคน
อืม
ครับว่าว่าเนี่ยมันสามารถจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นยังไงได้บ้าง
ในบทบาทคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับได้เจอน้องบ่อย
ก็ส่วนมากจะเป็นทุกวันอาทิตย์เพราะว่าวันธรรมดาน้องเขาไปเรียน
อืม
ครับแล้วก็พอวันเสาร์ก็อาจจะไปกิจกรรมไปงานกับคุณแม่แล้วก็วันอาทิตย์ก็มาเจอกันก็ใช้เวลาร่วมกัน
ในวันอาทิตย์หนึ่งวันที่เป็นแบบรู้สึกชื่นใจยังไงบ้างกับการได้ใช้ชีวิตอยู่กับเลส
มัน ผมว่ามันเวลามันผ่านไปเร็วมากเลยเวลาเราได้อยู่ด้วยกัน
เออ
ได้ได้ทำกิจกรรมด้วยกันไปเที่ยวไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็แบบอยากเจอบ่อยๆอยากเจอให้เยอะกว่านี้
เออ พี่เลเขาทำอะไรให้เรารู้สึกว่าเลยมันก็ทุกอย่างแหละเนาะที่ทำให้เรายิ้ม
ใช่ใช่เขาน่ารักน่ารัก
มีอะไรที่เป็นพิเศษที่รู้สึกว่าอันเนี้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะ
เออจริงๆจริงๆพอสัมผัสเนี่ยรู้สึกว่าเขาเขาโตโตเร็วมากแล้วก็ฉลาดน่ารักอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
หลายๆคนก็ก็รักก็เอ็นดูก็แบบว่าเรียกร้องมาอยากจะให้เรามี moment ร่วมกันเยอะๆ
เออ
ใช่
คนจะแซวเรื่องหน้าตา
ก็เลย
ก็
ว่าแก่กันมาจริงๆ
ใช่ไหมตอนนี้ต้องยอมแล้วต้องยอมว่าหล่อหล่อเกินไปแล้ว
เออ
อ่าครับ
<laughs>
มีคนมาแย่งความหล่อไปแล้ว
อ้าว
ช่วงนี้ก็เลยได้เห็นภาพบ่อยๆใช่ไหมครับใช่ไหมครับจากที่ผ่านผ่านมาที่ต้นต้นปีที่น้องเอาพวงมาลัยไปไหว้ก็คือปีใหม่ด้วยวันพ่อด้วยทีเดียว
ใช่ใช่ ใช่ ครับ ใช่เพราะเราเวลาเจอกันเราก็ยังเห่ออยู่อะเราก็เอ้ยถ่ายรูปกันบางทีก็ใช้ให้ลูกถ่ายรูปให้เลยอืม
เขายังมีความเขินพี่เบนซ์อยู่ไหมครับ
ก็ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วครับแล้วก็
อืม
ครับ
มีมีคุยมีวางแผนกันว่าอยากทำอะไรอาทิตย์หน้าจะไปไหนอะไรเงี้ยเราก็คุยกัน
อย่างอย่างความเป็นเด็กผู้ชายอะเขาจะดูอยู่กับคุณแม่มาซะเยอะอย่างเงี้ยพอมาอยู่กับพี่เบนซ์พี่เบนซ์แบบจูนความแบบอะไรเป็นความเป็นตัวเองหรือเปล่า
ครับผม ก็ผมว่ามันอาจจะเป็นคนละสไตล์กันอยู่คุณแม่เขาก็อาจจะด้วยความที่เขาผูกพัน
ครับ
ชอบเต้นชอบร้องชอบแสดงเงี้ยแต่มากับคุณพ่อก็อาจจะแบบนิ่งๆขรึมๆอาจจะ
พี่เบนเป็นงานไหนต่อจะแต่งตัวไป
อ่า
แบบออกแนวลุยๆหน่อย
อ่า
ครับ
พาไปทำอะไรอย่างที่เราชอบบ้างไหมครับอย่างรถอย่างอะไร
เรื่องรถก็ก็ให้เขามาดูที่ร้านนะมานั่งเล่นถ่ายเล่นแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ไม่อยากให้เขามาขี่ก็อย่างที่เคยบอกไปว่าเราด้วยความเป็นพ่อเราก็เป็นห่วง
อืม อืม
เพราะว่าคุณแม่เขาพาให้ไปขี่ม้าเนี่ยมันโอเคปลอดภัยกว่า
แต่ก็เป็นความสุขของพี่เบนซ์ในช่วงนี้จริงๆเนาะ
ครับครับใช่
อืมครับพี่เบนครับขออนุญาตถามแล้วได้มีคุยกับตัวพี่แพทบ้างไหมครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับตัวเราได้คุยกันบ้างไหมกับเรื่องคงเรื่องข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อ๋อก็
เราก็จะแบบเจอตลอดเลยอะไรเงี้ย
ครับก็คุยกันอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าจริงๆตอนเนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรหนักใจแล้วเราก็คอยถามไถ่กันว่าเออเป็นยังไงทำงานเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยให้พักผ่อนดูแลสุขภาพ
มีแสดงความยินดีกับเขาไหมครับเพราะว่ามีข่าวว่าเขา
ก็ก็
ใช่ถูกขอ
ก็เห็นเห็นผ่านๆก็ติดตามก็เป็นกำลังใจให้อยู่เพราะว่าอะไรที่มันมันมันมีความสุขอะเราก็ต้องยินดีกับเขาอยู่แล้วครับ
ถูกขอแต่งงาน อืม
กับตัวพี่เบนเองหลายคนจะถามว่าแบบอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือยังอะไร
ครับครับ ก็ตอนนี้มันเราเสียเวลามาเยอะที่ผ่านมาตอนนี้มันก็ต้องรีบเดินหน้าต่อก็คือเน้นว่าโฟกัสลุยงานให้เต็มที่เลยงานเล็กงานใหญ่ได้มากได้น้อยเนี่ยเราเราเอาหมดทำทุกอย่าง
แต่กับเรื่องความรักเราไม่ได้มองตรงนี้เป็นพิเศษใช่ไหม
ก็จริงๆมันผมว่ามันจะมีเมื่อไหร่ก็ได้นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันจะมีจริงๆอ่ะก็เดี๋ยวเราก็ต้องเรียนรู้กันไปครับ
แต่ความเป็นเบนซ์เรซซิ่งในวันนี้การที่จะมีใครสักคนเข้ามากับพี่เบนซ์จะแบบคัดกรองไปเยอะมากใช่ไหม
พี่ต้นกันมานิสัยพี่ต้นมาแล้วนะ
ก็ก็ต้องก็ต้องคัดกรองแต่จริงๆมีคนทักมาใน inbox เยอะมากเลยแต่คือทักมาขอตังค์
จริงเหรอ ว่า เป็นพ่ออย่างเงี้ย
ครับก็แบบขอความช่วยเหลือเขาอาจจะแบบเห็นเราแบบว่าเออเหมือนเป็นเหยื่อคนนึงเงี้ยก็เลยทักมาเออเนี่ยเดือดร้อนอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามาปรึกษงปรึกษาโดนรังแกเดือดร้อนก็ปรึกษาได้
เออแสดง
ครับ
จะเขาเขาตั้งใจจะมาจีบหรือเปล่า
ก็อันนี้ไม่ไม่ไม่แน่นะอาจจะ
หรือว่าพี่เบนไม่รู้
แต่อย่างนี้แต่อย่างนี้ไม่ดีไม่ไม่ไม่สะดวก
ครับ ใช่ใช่
เจอหน้ากันอย่างนี้ดีกว่า
ก็ได้ครับ
ครับที่ ขอ
แล้วเรื่องความรักก็คือเดี๋ยวรอดูไป
เน้นงาน
เน้นงานดีกว่า
อยากทำงานมากเลย
เออ
ทุกวันเลยวันหนึ่งไม่พอใช้เลย
ได้ อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้แสดงว่าก็คือโฟกัสเรื่องงานเป็นพิเศษแต่เรื่องความรักก็คือดูแลน้องให้ดีที่สุดเนาะ
ใช่ใช่ ก็ หลักๆก็ลุยหน้าทำงานต่อแล้วก็มีเวลาให้กับครอบครัวอยู่เต็มที่เพราะว่าตอนที่เราเดือดร้อนเนี่ยก็มีแต่ครอบครัวที่เขาดูแลเราเราก็เลยอยากจะใช้เวลาทุกวันเนี่ยให้อยู่กับเขาให้มากที่สุด
ครับขอถาม
เล่นไหมเป็น เป็นนักนักแข่งรถแล้วก็อยู่ที่คนเป็นนักแสดงเลยวันนี้
ครับผม ก็จริงๆแล้วเป็นเป็นบทบาทใหม่ที่ที่เป็นครั้งแรก
จ้ะ อืม
ครับยังไม่เคยมาร่วมแสดงแบบนี้มาก่อนเพราะว่าปกติก็ถนัดขี่รถแข่งรถมากกว่า
เออ
แล้วก็หนังเนี่ยเป็นอ่า Ride Hard เนี่ยมันก็เป็นเกี่ยวกับรถ
อืมอืม
ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้มีให้ให้ชมกันบ่อยๆครับจะได้อ่าดูได้รู้รู้ถึงชีวิตนักแข่งว่าเนี่ยว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
อืมแล้ว เมื่อกี้พูดกับออกไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแสดงว่าได้ถ่ายได้ลองฉากอะไรไปบ้าง
ครับผม อ่ายังยังไม่ถึงฉากที่ผมผมจะไปร่วมถ่ายครับแต่ก็หลักๆแล้วก็แสดงเป็นเพื่อนพระเอกก็เป็นนักแข่ง
อ่า เออเหมือน
ครับ
สาเหตุ
ต้องมาสานฝันอะไรต่ออย่างนี้ปะถ้าเขาจะไม่ผิด
ก็ ก็ก็ด้วยก็ด้วยครับแล้วก็จริงๆก็จริงโน้ตกับผมก็รู้จักกันมานานสิบกว่าปีแล้วก็ตั้งแต่เขาชวนปุ๊บเราก็ตัดสินใจง่ายเลย
อ๋อ
อ่านบทแล้วท้าทายยังไงบ้าง
ก็จริงๆมันใกล้เคียงกับความเป็นชีวิตจริงอยู่แล้วใช่ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เหนื่อยหรือว่าหนักใจ
มีความกดดันอะไรไหมครับ
กดดันไหมจริงๆมันเป็นอะไรที่ใหม่อ่ะก็เลยยังไม่แน่ใจว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนครับยังไงก็ฝากติดตามดูด้วย
ไปไปเรียนมา
ที่
อ่า
ไหมครับไปเรียนไป
ยังเลยยังเลยก็พยายามคิดว่าเป็นตัวเองให้มากที่สุด
take course
เออ
ได้ say hi คุณทันไหมครับว่าเธอยังไงเล่นยังไงนะบทการแสดง
ครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
เออ
เออมือใหม่
มือใหม่
ครับผม
เออ
จะมีความเกรงอะไรอีกไหมครับนอกจากกดดันแล้วอะไรเงี้ยก็เกรงด้วยไหม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆปรับไปก็เลยครับก็เดี๋ยวให้พี่ๆทุกคนเขาก็ช่วยช่วย
อืม
train ช่วยแนะนำ
สาเหตุที่พลิกมาเล่นเป็นนักแสดงท่านหนึ่งนอกจากจะรู้จักกับผู้กำกับแล้วบทมันใกล้ตัวด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเป็นเป็นเกี่ยวกับใช่การขี่รถเป็นนักแข่งเนี้ยครับก็เลยคิดว่าไม่น่าจะไม่น่าจะยากเท่าไหร่
มันก็เลยตัดสินใจง่ายเลย ตอนนี้จะมาเป็นดาราท่านหนึ่งแล้ว
จะดีเหรอ
ได้ไหม ได้ไหม
ครับ
<laughs>
จะดีเหรอก็เดี๋ยวลองดูลองดูครับฝากให้ติดตามดู
แต่ถ้าเกิดหลังจากนี้ถ้ามันปังอะไรเงี้ยพี่เบนซ์งานบันเทิงอะไรโอเค
ครับก็ได้นะก็ได้นะถ้ามีอะไรก็ก็ยินดี
ดี
แต่บทจะไม่ใช่บทนักแข่งรถแล้วนะครับ
ครับผม ก็ต้องลองดูครับผม
<laughs> แต่ก็
บท dad
ยินดีที่จะแบบถ้าเกิดบทน่าสนใจก็พร้อม
ได้ได้ได้
บท daddy ป๋าป๋าอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
โอ้ทำทุกวันอยู่แล้วบท
เออ
ครับ
อันนี้คนละแบบนะหนูหมายคนละแบบ
ครับใช่
ปลาละข้ออะไรอย่างงี้ได้ไหม
<laughs>
ครับจะดีเหรอ
เออ
<laughs>
ก็คือตอนนี้ก็คือจะมาอยู่ในวงการบันเทิงแบบค่อนข้างจะแบบ ก้าวขามาครึ่งทางแล้วใช่ไหมครับสำหรับตัวเรา
เอ่อ
ที่คิดไว้นะตอนนี้
จริงๆแล้วตอนนี้มันมันมีโปรเจกต์หลายอย่างมากเลยแต่ว่าหลักๆก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับรถเหมือนเดิมก็เป็น
อ๋อ
dealer ขายรถขายอะไรแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะทำตอนนี้ก็คืออยากจะมาช่วยเหลือ คนที่ได้รับความเดือดร้อน อยากจะทำอะไรให้กับสังคมอะไรอย่างเงี้ย
ในในเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมครับพี่เบน
ครับ ก็หลักๆแล้วอาอาจจะที่เรามีประสบการณ์โดยตรงมา เวลาคนที่เขาโดนรังแกเขามีคดีความเขาโดนหลอกโดนอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะนำประสบการณ์ที่เราพบเจอมาเนี่ย
อืม
ไปให้ความช่วยเหลือ
อืมบางคนอาจจะแบบเรื่องอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลย
ใช่ใช่เพราะว่าสมัยสมัยวัยรุ่นอ่ะเราก็ทำแต่เพื่อตัวเองมาตลอด ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเรามีความโตขึ้น อยากจะทำอะไรกลับคืนให้กับสังคมบ้าง
เจอ
พี่เบนครับอ่ะแล้วที่บอกว่าเป็น dealer รถคือก่อนหน้านี้เห็นพี่เบนบอกว่าคุณแม่ยังไม่ยอมใจอ่อนที่จะให้เป็นเพราะว่ากลัวจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมตอนนี้เขาใจอ่อน
ครับ อ๋อ ครับครับครับ ใช่ใช่ก็เราเราพยายามจะทำธุรกิจให้มันรอบคอบระมัดระวังมากขึ้น
ให้ทำแล้วเหรอ อ๋อ
แล้วก็เขาก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เราถนัดอยู่แล้วในด้านเรื่องรถเนี่ยครับ
อืม เขากลัวขนาดไหนครับเพราะเห็นก่อนหน้านี้ที่พี่เบนเคยพูดว่าเขาไม่อยากให้เราไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
ใช่ใช่จริงๆเขากลัวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคนมากกว่าเวลาเวลาคนเขาเข้าหาเราเนี่ยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องหลังเขาจะจะเป็นใครอะไรยังไงแต่ว่าในการทำธุรกิจเราก็ทำทุกอย่างให้ถูกต้องจดทะเบียนเสียภาษีอะไรปกติ
อืม ก็คือ
แต่ประสบการณ์ก็คัดกรองอะไรเราได้เยอะ
ใช่ใช่ช่วยได้เยอะครับ
อืมตอนนี้อาชีพหลักก็คือ dealer รถช่วยเหลือคนแล้วก็เป็นนักแสดงท่านหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ อ๋อก็ก็ฝากเนื้อฝากตัวลองดูครับครับ
ครับ